อ่ะครับผมสวัสดีครับอ๋อเนี่ยครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
ครับผมเมื่อเช้านี่ ผมก็ได้มาตามเมื่อเช้านี่เนาะ เมื่อเช้านี่ก็มาตามแต่เช้า
ครับ
นะครับผมก็ว่าอ๋อเนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
ครับ
ครับบ่มีเวลาเฮ็ดนะครับหลังจากรับสาย เอฟ ซี
ครับ
นะครับบ่ได้
บ่ไหว
บ่ไหว บ่ได้หยุดบ่ได้ย้อนแล้วบ่ครับ
ไม่ได้ฮอดกินฮอดข้าวเช้าเลย
บ่ได้กินข้าวเช้าเพราะนั้นนะอาบน้ำผมมาฮอดเมื่อเช้านี่เนาะ ครับ
ก็เลยสิมาปล่อยเลย
ครับเออ
ครับผมก็เมื่อเช้าก็บอกว่าบ่ทันได้ปล่อย
อืม
ครับมื้อนี้ก็ว่านัดนัดนัดผมวันที่ยี่สิบสามเนาะ
ครับ
มาที่นี่ว่า เอฟ ซี มันเรียกร้องหลาย เอฟ ซี มันเรียกร้องหลายว่าอยากให้ปล่อยก่อนปล่อยเร็วๆ
ครับครับ
เพื่อที่จะได้หา
หาเลยสิ
เออหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับหาลงทุนไว้ก่อนนะครับผม
ครับ หาลงทุนครับผม
นะครับมื้อนี้ก็เลยโทรนัดผมมานะครับก็เลยโทรนัดผมมาตอนแลงเนาะ
ครับ
นะครับผมมาว่าให้ปล่อยเพิ่นไปซะแม่นบ่ครับนะครับก็เลย ก็เลยนัดมาหามื้อนี้ในตอนช่วงค่ำ
ครับ
ครับหลังจากเมื่อเช้านี้ก็มาหาแล้วนะครับในคลิปหนึ่งก็ลงไปบอกว่าอ๋อเนี่ยเพิ่นจะนัดปล่อยวันที่ยี่สิบสาม ครับผมพอนี้อ๋อเนี่ยเพิ่นก็ รับสายบ่ไหวนะครับ ก็เลยว่าอยากลงไปหน้าช่องให้ เอฟ ซี ได้ติดตามทางช่องดีกว่า
ครับครับ
ครับบ่ได้โทรมาหาหลายเนาะ
ครับครับ
ครับผมก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะเป็นไงครับในงวดที่ผ่านมา ดีใจกับ เอฟ ซี
โอ้อีกที่เขาถือเขาก็เออ
อืม
ก็ดีใจน้ำเขา
ดีใจนำเพื่อนบ่ครับ
เออดีใจน้ำเพิ่นโอนหน่อยโอนหลายบ่ได้บ่ได้เรียกร้องเออ
บ่ได้เรียกร้องนำเพื่อน
ห้าสิบบาทก็สิบบาทก็ยังแล้วแต่สิโอนมาให้ผมบอก
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ
บ่เป็นหยังครับผม
ครับ บางทีเพิ่นก็บ่ถือเพิ่นก็บ่ได้เล่นเนาะเพราะว่า
ครับอืม
เลขมันก็ซ้นกันเนาะ
ครับครับ
ครับเลขก็ซ้นกับเลขดัง ทั้งคุณเพิ่นนะครับ
อืม
ครับมื้อนี้เพิ่นก็เลยตอนนี้เพิ่นก็เลยนัดมาครับในช่วงค่ำนะครับ มื้อนี้เพิ่นจะปล่อยหลังจากเมื่อเช้านี้ ให้ผมไป เลขวิ่งสองกับหกเนาะ
สองกับหกครับผม
สองกับหกเมื่อเช้านี้ให้วิ่งผมสองกับหกนะครับ ก็เลยมื้อนี้ตอนค่ำก็เลยมาติดตามนะครับผมว่าอ๋อเนี่ยเพิ่นจะปล่อยตัวใดนะครับเด่นตัวใด หนักตัวใดนะครับ
ครับครับผม
ก็เลยมาติดตามให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้ รับชมกันนะครับผม ได้นำไปลงทุนก่อนนะครับ
ครับครับ
นะครับเอา อ๋อเนี่ยในงวดนี้ เน้นหนักมักในใจคักงวดนี้มั่นใจคือเก่าบ่ครับ
มันจะคือเขาครับผม
มั่นใจคือเก่า
หวยคำนวณมันเป็นหวยอัน มันเป็นหวยจุดเทียนมันเป็นหวยอัน รูปต้นไม้มันเป็นหวย
<laughs> อันนี้เป็นหวยสูตรเนาะ
หวยสูตรผมผมไม่ได้เกี่ยวกับไอ้
ครับ
เออผมคำนวณหวยคำนวณผมเพียง
ครับ อืม ให้
บอกแค่นั้น
ให้ไปแล้ว
ให้ให้ชุดเดียวไปเลย
ให้ที่เดียวไปเลย
ครับผม
ไม่ต้องถามดู
ไม่ต้องถามดู
ให้แล้วให้เลยมาครับ
ครับให้แล้วให้เลยไม่ต้องมาถามว่าจะเปลี่ยนบ่ไม่เปลี่ยนบอก
ไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
ให้ตัวใดคือตัวนั้นนะครับเนาะ
ตัวนั้นครับผม
อืมบ่เปลี่ยนนะครับก็คือให้แล้วให้เลย
ครับ ให้แล้วให้เลย
ครับบ่มีบ่มีตัวหนึ่งตัวสอง
บ่เมื่อคืน
อืม
ไม่มีตัวหนึ่งตัวสอง
ผิดก็คือผิด
ผิดคือผิดถือคือถือผมบอกแค่นั้น
ครับ หลังจากที่อ๋อเนี่ยเฮ็ดสูตรใหม่มานี่ ปรับสูตรใหม่มานี่ เข้าตลอดเลยเนาะ
ครับ
เข้ากี่งวดมาเลยเหรอ
แปดงวดอันนี้ก็เออ
โอ้แปดงวดแล้วครับพี่น้องนะครับ
เออครับครับครับ
แปดงวดซ้อนนะบ่ครับ
ครับมันไม่หลุด
หลังจากปรับสูตรใหม่มานี่เนาะ
ครับผมอืม
หลังปรับสูตรใหม่มานี่เข้าแปดงวดซ้อนนะครับ
ครับครับผม
งวดงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เป็นงวดที่เก้าบ่ครับ
ครับงวดที่เก้า
งวดที่เก้าเนาะนะครับ ผมงวดที่เก้าเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ ของออเนี่ยนะครับ ผมเอานำมาติดตามนะครับว่ามีตัวใดกันแน่นะครับ ผมเตรียมสมุดปากกาและดินสอนะครับ จดเด้อครับพี่น้องนะครับ รีบจดรีบแคปเอานะครับ นะครับ ผมมีตัวใดเนาะครับออเนี่ยที่ให้แนวทางมื้อนี้ครับ
แนวทางก็คือ
เฮ็ดไปหรือเปล่าครับ
เฮ็ดไว้แล้วครับผม
เอาเอามาให้พี่ให้น้องเพิ่นได้เบิ่งกันครับผม
ครับ เบิ่งดี
แง่สิแหละ โอ้
ปาดโถคักแท้เอาจังซี่แล้วว่ะ
เอาที่อันนี้ยังก็ก็อีก
โอ้ครับเอาแคปครับแคปรีบแคปรีบจดเด้อนะครับ พี่น้อง นะครับรีบแคปเดี๋ยวจดเขาก็เดี๋ยวสิบ่ให้ขึ้นโดนเนาะ
ครับ
นะครับเพราะเดี๋ยว YouTube เพิ่นสิให้เอานะครับ เอาเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังนะครับ
ครับผมอธิบายเบื้องต้นนะครับไอ้ของพ่อครับ
ครับในงวดนะครับเด้อนะครับ ในงวด ประจำวันที่หนึ่งสิงหาหกสี่นะครับ เด่นของอเนี้ยนะครับ เด่นครับเพิ่นวางมาครับเพิ่นวางมา ครับมีสองมีหนึ่งมีหกนะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ เพิ่นให้สองกับหกนะครับ ผมอเนี้ยบุรีรัมย์นะครับ ส่วนจับคู่ให้นะครับเนาะ ส่วนจับคู่ให้อเนี้ยเพิ่นจับคู่นะครับเนาะ มีสองหก สองแปด สองห้า สองสาม สามหก สามแปด นะครับ ผมส่วนสองตัวนะครับ จับคู่ให้
หกหางคือเก่าบ่ครับ
หกหางคือเก่า
ครับ
ครับเอาอ๋อเนี้ยอันสองหาคือยังอยู่นี่
เออว่ามันออกคือเก่านั่นละว่าต้องไปนั่น
<laughs> ตั้งแต่ไอ้หนึ่งเจ็ดยังออกคือเก่าเนาะ
เออไม่ต้องไปซีเรียส
นะครับเอาส่วนส่วนสามตัวบนนี่อ๋อเนี่ยคนจับให้นะครับเนาะมี แปดหกสามนะครับ
ครับ
แล้วก็ สามสองหกนะครับผม นะครับในงวดนี้อ๋อเนี่ยมั่นใจว่าครับ จุดสามตัวบนนี่ครับ
ก็ มันก็ลุดแต้มแต่ก็ก็ว่าไปยังดอกให้ เอฟ ซี ซื้อเพราะมันหน่อยชุด
หน่อยชุดเนาะ
เออถ้าถือก็โอเคถ้าสองตัวเนี่ยฟันให้เลย
ครับ
ฟัน
สองตัวนี่ฟันเลยบ่
ครับ
ฟันตัวไหนนะครับเอาแนวว่านี่ครับ
ก็ฟังสองแปดสองหกก็สามแปด
ฟันฟันสองหก
อืม
สองแปด
สองแปด
สามหก
สามหก สามแปดสามแปดไม่ใช่สามแปด
โอ้สามแปดเนาะ เอานะครับอ๋อเนี่ยเพิ่นฟันงงกันนี่เด้อครับเด้อฟันธงนะครับ
อืม
มีสองหกสองแปดสามแปด
ครับ
นั่นมาครับ
ครับผม
ไอ้งวดที่แล้วเกือบถึงสามตัวดีเนาะ
เออรุด
ถ้าจับหลุดแต้มเดียว
รุดแต้มเดียวครับผม
ครับหลุดแต้มเดียวเด้อนะครับพี่น้องของออเนี่ยในงวดที่ผ่านมานะครับสามตัวนะครับ อเนี้ยบุรีรัมย์นะครับนี่เด้อครับเบอร์โทรเพิ่นเด้อนะครับพี่น้องนะครับนี่คือเบอร์โทรของอเนี้ยนะครับเนาะจดไว้แคปไว้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเบอร์บัญชีนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับครับน้ำใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะครับครับถือหน่อยถือหลายอเนี้ยเพิ่นกับว่าได้เรียกร้องนะครับเนาะให้หน่อยให้หลายนะครับให้น้ำใจเท่าไรเพิ่นกับบ่ว่าแม่นบ่ครับอเนี้ย
ครับครับครับผม
แล้วแต่
อืม
จะมีน้ำใจให้เนาะ
ครับครับอืม
นะครับผมมาได้เรียกร้องเอานะครับเท่านั้นเท่านี้นะครับผม
ครับครับครับ
อเนี้ยเพิ่นบ่เคยบอกเคยว่าเถื่อ นะครับแล้วแต่ที่ให้ นะครับผมเอาในงวดนี้เด้อใจนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะครับครับถือหน่อยถือหลายออนเนี่ยเพิ่นกับว่าได้เรียกร้องนะครับเนาะให้หน่อยให้หลายนะครับให้น้ำใจเท่าไรเพิ่นกับบ่ว่าแม่นบ่ครับออนเนี่ย
ครับครับครับผม
แล้วแต่
อืม
จะมีน้ำใจให้เนาะ
ครับครับอืม
นะครับผมมาได้เรียกร้องเอานะครับเท่านั้นเท่านี้นะครับผม
ครับครับครับ
ออนเนี่ยเพิ่นบ่เคยบอกเคยว่าเถื่อ นะครับแล้วแต่ที่ให้ นะครับผมเอาในงวดนี้เด้อนะครับพี่น้อง ครับ เด่น สองหนึ่งหกนะครับ แล้วก็วิ่ง สองหกนะครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นคู่ล่างคือเก่าเนาะ
ผู้ล่างครับ
คู่ล่าง
หวยผมล่างล่างเดียว
โอ้ล่างอันนี้คือเป็นจับคู่ล่างเนาะ
เออ เออเจ้าเจ้าไอ้ที่ไอ้ที่ไปคุ้นบนกันเร็วแต่
อันนี้ อ๋อกลับไปบนไปล่างเลยเนาะเดี๋ยวดิ
ครับครับอืม
ก็ให้คูณคือเก่าแล้วนะครับ
เดี๋ยวดิ
ครับครับครับ
เดี๋ยวดิเสียใจนะครับพี่น้อง
ให้คูณไว้คือเก่าแต่เมื่อกี้ก็ยังทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ
ครับครับ
แมน
อ๋อครับผม
มันเกี่ยวกับไปบนไปล่างคือเก่านะครับ
อัน
ครับผม
พี่กำพ้องครับ
ครับ
ผมว่าอันวงให้เพิ่นนี่เป็นหยังครับ
วงเลยบ่
ครับผมโตที่เพิ่นนั่น
เอา เดี๋ยววงครับวงเดี๋ยววงเดี๋ยววง
อยากให้มั่นใจนะครับ
จุดสามตัวสองตัวล่างนะครับเราที่เราชอบ
ครับให้เป็นวงให้นะครับเนาะ
สองหก
คือเรียกคือเรียกออก
อืม
ท้ายท้ายยังก็ออกหัน
อืม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
คือมันออกสองแปด
ฮะ
มันออกสองแปดออกยังไง
โอ
งวดงวด้งวดที่มาเนี่ย
งวดที่มานี่
ออกสองแปดเลย
โอ้ ออกสองแปดเลยพนะพี่น้อง
สองแปด
ครับผม
บ่บ่สองแปดกับสามแปดบอกแค่นั้น
ครับผม
แค่นี้เนาะ
ครับผม
ถ้าเด็กออกไทย ลูกวงชุนนี่บ่
เออลงไฟศูนย์
มันค่อยได้ศูนย์นะครับเนาะ
นี่สูตรคำนวณผมมันมี
งวดมังหันนะครับเนาะ
อ่า
อืมแต่ว่างวดนี้มั่นใจก็คือสองแปดสามแปดแล้วบ่
ก็สองหก
ครับสองหก
ครับ
ครับผมคือนี่นะครับเนาะตัวเลขของออเนียที่เพิ่นวงให้นะครับเนาะ
อืมครึ่งวันหัน ครึ่งวันหันว่าลงท้ายเก้ามีมีหนึ่งหาศูนย์หา
อืม ครับ
สองหา
ครับ
ครับ
กับศูนย์เจ็ด
อืม
นั่นแหละตามสูตรของผมแบบนั้น
ครับผม
อันสูตรสูตรไอ้สูตรนั้นดูใส่เลย บ่เอามาให้เบิ่งติ
บอกมาให้เบิ่งแล้ว
<laughs> สูตรลับเด้
สูตรลับกัน
สูตรครับ แต่นี่ก็แต่แต่นี่ก็ไม่แห้งแล้วเนาะ
อัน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 ที่สูตรเป็นแผงไหม
เอออยู่หันละอยู่หันเอานี่ละไม่ต้องนั่นคือเฮ็ดให้แล้วก็แล้วไป เออว่าไม่เฮ็ด
อันอันนั้นคือสูตรลับเนาะ
ครับผม
สูตรลับอืม
ครับเอานี่เด้อนะครับ พี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้
อืม
กับเว้าโน้หัวมวนกับออนเนี่ยกันนะครับ
ครับผม
มื้อนี้เพิ่นก็ให้เด่นนะครับเนาะ
อืม
ครับมีสองหก สองแปด
อืม
สามแปดนะครับถ้าว่าเลขออกในงวดที่ผ่านมานี่ลงท้ายด้วยศูนย์
ครับ
เลขงวดสิมานี่คือคือจะออกแค่ละสอง
คือสองแปด
สองแปดสามแปดนั่นบ่
เออนั่นแหละครับผมผมเห็นทั้งนั้นลงท้ายด้วยศูนย์นี่โอเคเลยผมบอก
โอ้นะครับ
น้องใจได้ศูนย์นี่โอเคเลย
แค่นั้น
บ่เคยผ่านบ่ครับลงท้ายด้วยศูนย์
ว่าเคยพลาดเออว่าเคยพลาดผมเห็นมาว่าเคยพลาด
ครับผม
ลงท้ายด้วยศูนย์นี่นะ
ครับ
อืม ส่วนสามตัวนี่ก็ลองจับเอานะครับพี่น้องเนาะลองจับเบิ้งไม้ครับลองจับเบิ้งไม้เบิ้งนะครับ ของออเนี่ย
อืมครับ
จับใส่กันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะจับใส่กันจับซับกันเบิ่งก็ได้นะครับเนาะ
นะครับ จับใส่กันเบิ้งเอา ครับไปเบิ้งสถิติเก่านะครับ ไปเบิ้งคลิปเก่าเนาะ
ครับ
ครับ
ครับเลขเรานี่มา
ครับครับอืม
มาตามเลขที่เราวางไว้นะครับเนาะ มาตามที่เลขเราวางไว้
เพราะว่า
ครับสำหรับออเนี่ยนะครับ ผม
ว่ามันคลิปเก่าเขาสามตัวมันติดมันบอก
มีมีเลข มีเลขสามตัวนั่นแหละว่าเราจับให้ไอ้เจ็ด สองสองเจ็ดสี่บอก
สองหนึ่งห้ากับสี่สองเจ็ด
เออสองหนึ่งห้ากับสี่สองเจ็ดเราจับให้ไหม
สี่สองเจ็ด
เออ
เออผิดแต้มเดีย้ว
โอ คลิปแต้มเดียว
อืม
นะครับเนาะคลิป
แล้วเนี่ย
ก็ใช่กันตัวตัว
แต้มเดียว
เกือบได้ต้นเดี๋ยวนี่นี่ครับลองจับไม้ครับพี่น้องลองจับไม้เบิ้ง
จับจับเบิ้งเด้อพี่น้องจับเบิ้งเด้อ
ครับลองจับไม้เบิ้งนี่ครับลองจับไม้เบิ้งนี่ครับเอานะครับ ลองจับไม้จากอาจารย์เนาะครับเนาะนะครับ หลังจาก งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็จับ ผิดไปแค่แต้มเดียว
คลิปแต้มเดียวเอง
ผิดแต้มเดียวนะครับ
บ่ต้นได้สามตัวเลย
โอ้ยสั้นได้สามตัวเฮ้เบิดบ้านเบิดเมียง
ได้ได้สองตัวบนล่างอีกต่างหาก
อืม
โอ
ถ้าได้สอง้ตัวโบราณนี่ก็คักพอแห้งแล้วครับพี่น้อง
ครับครับ
ครับผม
ครับ
จนว่าอันโทรศัพท์เก็บใหม่ว่าซั่น
ตัวสายใหม่
รับเบิดมือ
มันรักพ่อเหรออยู่หัน
มารับพร้อมบ่ได้ยิงนิดเนาะเพราะว่ารับบ่ไหว
บ่ได้ยิงนะครับ บ่ได้บ่ไหว
ไม่บอกว่า
อืมนะครับ
ครับผมเพิ่นรับบ่ไหวนะครับเนาะ
รับบ่ไหวนะครับ ก็คือทนไม่ไหวนะตัวนั้นโทรโทรหาผม
ครับ
ให้มาทำคลิปเลยเพราะว่าเพิ่นอยากติดตาม
ครับ
อยากได้ไอ้แนวทางอยากได้ตัวเลขไปก่อน
ครับผม
นะครับ ก็ได้โทรหาว่ามามา เอาแนวทางไปก่อนแม่นบ่
ครับ
หลังจากที่มาเฮ็ดเมื่อเช้าเนี่ยครับเนาะเมื่อเช้าก็มาทำคลิปไปแล้วคลิปนึงนะครับ ผม เมื่อเช้าคลิปนึงเมื่อเช้าคลิปเสือเขียวเด้อครับ ครับตอนแดงเสือแดงนี่ครับนี่
ครับผมทำหน้าเป็นเสื้อแดงนะครับเนาะ
<laughs> ครับคำมาว่าเฮ็ดเสือใส่เสือแดงนะครับ
ครับผม
นะครับ เมื่อเมื่อเดียวกันแต่ว่าเสือคนละสีเด้อครับพี่น้อง
คือ ครับ คือเห็นแล้วว่าต้องโทรมาถามชุดเดียวจบ
อืม
ครับผม
อืม
เอออันนี้
บ่มีบ่มีกันว่าบวกแต้มเพิ่มแต้มบ่มี
ไม่บ่บ่บ่เออ
บ่มีตัวอื่นอีกเนาะ
ไม่มีตัวอื่นอีก
ให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยไม่ใช่ว่า
ตัวมีตัวอื่น
วันหวยออกมีเปลี่ยนไหมไม่ต้องมาโทรมาถามคือให้แล้วให้เลย
ครับ
ครับผม
ผิดถือกับ
เออไม่เป็นไรเออ
ครับผิดถือกับอยู่นี่นะครับผม
เรื่องนี้ครับผม
ครับ
ผิดถือก็ถือนะครับถือก็ถือผิดก็ผิดไปเลย
ครับครับครับผม
ครับเพราะว่าเลขไม่แค่หกทางเองนะครับ
อืมครับผม
ครับผมหกครั้ง
เอาครับผมไปเทิงไปบนเด้อนะครับ พี่น้อง
ครับ
ครับไปบนไปล่างนะครับ ผมเอานะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ ครับก็ลองให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะตัวเลขนะครับก็มีเขา
นี่เขาไม่รุด
มีเขามีรถนะครับอ๋อเนี่ยเพิ่นก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับ
ครับ
เนาะ
ครับครับครับ
ครับบ่ว่าบ่ จะปัก ใจตัวใดตัวนั้นเนาะครับผม
ครับผม
ครับบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็รุดนะครับ
อืมอืม
พี่น้องนะครับเอาเนี่ยนะครับ หลังจากเรา ไอ้ปรับปรุงสูตรมานี่กับแปดงวดแล้วครับ ผมนะครับกับแปดงวดซ้อนแล้วนะครับสำหรับเอาเนี่ยนะครับ มันก็ปรับสูตรมานี่แปดงวด อันนี้คืองวดที่เก้านะครับเนาะ
ครับผม
งวดที่เก้าครับงวดวันที่หนึ่งสิงหานี่นะครับ
งวดที่เก้า
ครับ ครับว่าบึ้งครับรอลุ้นงวดที่เก้านี่นะครับ ว่าจะเข้าอีกบ่นะครับ ผมกับอเนี้ยคนบุรีรัมย์นะครับ อ่ะเอาเนี้ยสรุปสุดท้ายฝากไปถึง เอฟ ซี ทุกท่าน
ครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เงินในกระเป๋าเป็นของ เอฟ ซี จะลงทุนน้อยลงทุนมากเป็นของท่านเอง
ครับ
อาจารย์เป็นเพียงแนวทางครับผม
ครับ อ่ะนะครับผม
อ่าเป็นเพียงแนวทาง ลงทุนมากก็ได้ก็ได้มาก ลงทุนก็ได้น้อย
ครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะนะครับ ผมก็เอาเนี่ยเพิ่งก็เป็นแนวทางให้กับทุกท่านเนาะ
ครับ
นะครับ ผมก็ผิดถือก็จะว่ากันเด้อนะครับพี่น้องนะครับ
ครับครับครับอืม
ก็ก่อนที่จะไปลงทุนกับพิจารณาดีๆก่อนนะครับผม
ครับครับผม
นะครับ ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ครับครับครับ
อ่ะครับผมขอบคุณเอฟนี้ เอาเนี่ย